สนับสนุนโดย ดำ หยาบ เฟื่อน เท่ากับดี ยาสีฟันสมุนไพร ดอกบัวคู่
เมื่อวานนี้นะคะวันที่ 8 มีนาคมเป็นวันสตรีสากลนะคะ
อืม
ซึ่ง หลายๆภาคส่วนเขาก็ออกมา เรียกว่าถ้าทำภาษาชาวบ้านคือออก action กันนะคะ
ต้องเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหวกัน
เพื่อให้คนเนี่ยตระหนักถึงสิทธิสตรี
นะคะอย่างกลุ่มแรงงานผู้หญิงก็ออกมาเรียกร้องนะคะถึงความเป็นธรรมนะคะหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ครับ อ่า
ตัวนายกรัฐมนตรีเองก็เมื่อวานนี้ไม่อยู่นะ
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าก็มี คนยกย่องนายกรัฐมนตรีเราเหมือนกัน
คือตัวไปญี่ปุ่นแต่ว่าชื่อเนี่ยไปติดอยู่ที่ Newsweek
Newsweek ใช่ Newsweek เนี่ยเขาจัดอันดับสุดยอดผู้หญิงนักสู้ของโลก
แล้ว ไม่กลัวเป็นคนที่ปราศจากความกลัว อันนี้คือคุณสมบัติที่เขา ไปควานหามาผู้หญิงจากทั่วโลก150คน
150 คนนะคะแล้วนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ติดอันดับ สำหรับ สุดยอดครั้งนี้ด้วยนะคะ
อ่า
ก็เป็นชื่อแคมเปญที่เขาใช้ชื่อว่า 150 ผู้หญิงที่ไร้ความหวั่นเกรงนะคะเป็นการรวบรวมรายชื่อของผู้หญิงที่เป็นทางผู้นำประเทศผู้นำรัฐบาลแกนนำการประท้วงทั้งในเมืองใหญ่หมู่บ้านเล็กๆนะคะผู้หญิงที่ต้องต่อสู้ทางด้านการศึกษาธุรกิจการคอร์รัปชันผู้หญิงที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็ลบล้างแนวคิดผิดๆเพื่อยกระดับมาตรฐานชีวิตสิทธิมนุษยชนนะคะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยติดอันดับด้วย Newsweek บอกนะคะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายด้วยการหาเสียงชูนโยบายการกำจัดปัญหาความยากจนด้วยการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสร้างรถไฟความเร็วสูงแล้วก็แจกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนี่แหละค่ะที่กำลังแจกอยู่นี่แหละนะฮะ
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องไม่กลัวหรือกลัวยังไง
เขา Newsweek เขาบอกว่า
กล้าที่จะแจกแท็บเล็ต
ก็นี่ไงจะเอาชนะความยากจน
ด้วยการแจกแท็บเล็ต
หลายอย่างหลาย
อ๋อ
นโยบายของรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์
โดยเฉพาะที่โดดเด่นคือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ
ใช่นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะประเทศไทยเราเจอปัญหาการประท้วงทางการเมืองที่รุนแรงมานาน
ครับ
นะคะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาก่อนแต่ว่าก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นความหวังในเรื่องของความปรองดองนะคะ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะคะบ้านเราผ่านเรื่องของการเมืองหนักๆมา2ปีนะคะผ่านมรสุมทั้งหลายทั้งปวงมาคุณยิ่งลักษณ์ต้องมาเริ่มงานทันทีคือไม่ทันได้ตั้งตัวตัวเองก็ไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อน
ครับ แล้วมาเจอหนักๆหลายเรื่อง
ใช่ไหม เจอปัญหาน้ำท่วมอีก
ครับ
นะคะอ้าวอย่างนี้จะไม่ให้ตำแหน่งผู้หญิงที่ไร้ความหวั่นเกรงได้ยังไงฮะ ใช่ไหม Newsweek เขาก็เลยยกย่อง
จริงๆคนไทยไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์คนเดียวนะอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีติดอยู่ด้วยนะฮะเป็น2คนนะครับอีกคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการเว็บไซต์ประชาไทย
ค่ะ ค่ะ
คุณจิรนุชเปรมชัยพร นะเป็นอีกหนึ่งท่านที่ไปติดอันดับนิตยสารนี้นะฮะ
ค่ะ
Newsweek บอกนะครับบอกว่าคุณจิรนุชเนี่ยนะฮะ เป็นคนไทยเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกจับกุมเพราะว่าสิ่งที่เธอทำ เป็นสิ่งที่ทำทั่วๆไป ใครๆก็ทำกันเป็นเรื่องปกตินั่นคือการเขียนแล้วก็การแลกเปลี่ยนเชิงสื่อสารมวลชนผ่านออนไลน์นะครับคุณจิรนุชนอกจากเป็นผู้อำนวยการแล้วยังเป็นบรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวภาษาไทย ซึ่งกลายเป็นผู้บุกเบิกในการสร้างเสรีภาพของสื่อมวลชนระดับนานาชาติในโลกของสื่อมวลชนที่นับวันจะมีการเซ็นเซอร์มากยิ่งขึ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่ Newsweek เขา ยกย่อง นะทั้งสองท่านทั้งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คุณจิรนุชเปรมชัยพรนะครับผู้อำนวยการเว็บไซต์ประชาไทย ได้ข่าวว่านพจักรไปสัมภาษณ์มาน่าจะออกพรุ่งนี้มั้งรายการเปิดหน้าคุย
ค่ะ อืม อ๋อไม่ใช่นายกยิ่งลักษณ์ใช่ไหมไปสัมภาษณ์คุณจิรนุชใช่ไหม
นะฮะ คุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่ญี่ปุ่นไง
อ๋อ นะ
นี่นะฮะคุณจิรนุชเปรมชัยพรก็รอติดตามรายการคุณนพจักร
ค่ะ
ก็ไปเปิดใจนะฮะ โหเธอโดนฟ้องโดนอะไรหลายอย่างนะ
สารพัดสิ่ง
สารพัดสิ่งนะฮะ
อืม
อ่ะสำหรับสถานการณ์ผู้หญิงหน่อยคุณวรรณศิริ
ค่ะ
นะนอกจากว่าผู้หญิงไทยจะไปติดอันดับ โลกแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของความไม่กลัวเป็นผู้หญิงที่ไม่กลัว ย้อนกลับมาเมืองไทยนะครับสถานการณ์ ของสตรีเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะฮะมีการเปิดเผยมานะครับว่าตลอดปี
ค่ะ
2554 นะมีผู้หญิงไทย ถูกใช้ความรุนแรง นะถูกกระทำ รุนแรงแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากครอบครัว
ค่ะ
นะอาจจะถูก สามีทำร้าย สูงถึง 27,000 คนนะฮะ
โอ้โห
27,000 คนตลอดปี 2554 นะเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยมูลนิธิเพื่อนหญิงนะครับคุณ ธนวดี ท่าจีนนะฮะเธอบอกว่า จากข้อมูลของศูนย์พึ่งได้ นะเธออ้างอิงข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าตลอดปี 2554 มีผู้หญิงที่ถูกกระทำรุนแรงเข้าไปรักษาตัวที่ศูนย์พึ่งได้กว่า 27,000 คน
ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่ถูกกระทำความรุนแรงทางเพศและปัญหาทำร้ายร่างกายกันในครอบครัว ซึ่ง คุณธนวดีบอกว่าข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขมันตรงกันกับของ NGO
อืม
ของมูลนิธิเพื่อนหญิง ที่พบนะครับว่าตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม 2555 นี่เอาแค่ 3 เดือนนะ
ค่ะ
มีคนมา ร้องเรียนขอความช่วยเหลือแล้ว500 ราย
อืม
500 ราย ผู้หญิงถูกทำร้าย
ค่ะ
นะในจำนวนนี้เนี่ยนะครับ 10% เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากครอบครัว นะครับอีก 20% เป็นปัญหาความรุนแรงทางเพศนะและตลอดปี 2554 มีผู้หญิงไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิ 1,300 คน
ค่ะ
คุณนศิริ คุณยังปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัย แต่ผู้หญิงเนี่ย ระยะหลังๆมาเราก็ต้องทำตัวให้ไม่เป็นที่ถูกข่มเหงของผู้ชายด้วย
คือเมื่อวานดูคมชัดลึก
อืม
รายการคมชัดลึกคุณรังสีมารอดรัศมีสส
อืม อืม
ประชาธิปัตย์
ค่ะ
นะฮะซึ่งโดดเด่นมากตอนนี้เธอบอกว่าอย่าไปขอความเห็นใจ
อืม
วิธีที่ผู้หญิงจะมีศักดิ์ศรีได้ในสังคมต้องอย่าไปขอความเห็นใจ อย่าไปขอร้องไม่ต้องไปเรียกร้อง เพราะว่า เธอบอกว่าคุณสมบัติผู้หญิงเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชาย
อืม
เธอเชื่อมั่นแบบนั้นเพราะว่าด้านหนึ่งทำงานข้างนอกเป็นสสอภิปรายลงพื้นที่คุณรังสีมาลงพื้นที่หนักมากขนาดไหนรู้ไหม วันหนึ่งเนี่ยไปงานศพสูงสุด33งาน
โห
33งาน แล้วมันช่วงเย็นน่ะ คืองานศพส่วนใหญ่เริ่มช่วงบ่ายๆเย็นๆใช่ไหมฮะ33งานคุณคิดดูเธอทำงานหนักมากขนาดไหน เธอบอกว่านอกจากทำงานข้างนอกลงพื้นที่ได้ขนาดนี้เนี่ยผู้ชายหลายคนทำไม่ได้นะ
อืม อืม
ไปดูเถอะสสผู้ชายทำได้เท่าเธอไหม
ผู้ชายจะขี้เกียจกว่า
อี กด้านหนึ่งเนี่ยกลับมาทำงานบ้าน
จริง
ปัดกวาดเช็ดถูล้างจานซักเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นคุณรังสีมาเชื่อว่าผู้หญิงมีคุณสมบัติที่แข็งแรงแข็งแกร่งทั้งสองมุม
ๆอืม
มากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้น ไม่ต้อง ไปเรียกร้องไม่ต้องไปร้องและแหกกระเชิงเพราะว่า
อืม
จะดูน่ารำคาญที่พูดอย่างแบบนี้เลย
คือวันนั้นที่ฉันคุยกับคนที่อยู่ในแวดวง สื่อสารมวลชนนะคะคนที่อยู่ใน
ครับ
ภาพของการเป็นนักเขียนนะคะเป็นนักเคลื่อนไหวเป็น NGO ทางด้านผู้หญิงเนี่ยก็บอกเหมือนกันบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอ่อนแอนะคือสิ่งที่มันบ่มเพาะทุกวันคุณเสถียร
อืม
เพลงหนังมิวสิกวิดีโอ ทำไมผู้หญิงต้องแสดงความอ่อนแอขนาดนั้น ทุกอย่างเลย สังเกตดูสิมีบทเพลงไหนที่ น้อยที่จะออกมาแล้วผู้ชายแสดงความอ่อนแอ
ครับ
นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้หญิงจะร้องไห้นะหรือบทเพลงต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็จะขอความเห็นใจจากผู้ชายเป็นส่วนใหญ่กลับมารักฉันเถอะ
คิดเสียว่าสงสารทำนองนี้ใช่ไหม
ทำนองอย่างนี้หรือมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นผู้หญิงร้องไห้อยู่กลางสายฝน
มันเลยไปตอกย้ำไงตอกย้ำว่า
มันเลยไปตอกย้ำ
ผู้หญิงเนี่ยอยู่ในฝ่ายของต้องถูกเห็นใจต้องขอร้องอยู่ใต้ผู้ชายตลอดมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วผู้ชายก็ในมิวสิกวิดีโอในบทเพลงเนี่ยไปมีคนใหม่ทิ้งผู้หญิงคนเก่าไปใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
มันแสดงความมีอำนาจในสังคมว่าผู้ชายจะทำอะไรก็ได้
อันนี้มันสะท้อนจากวัฒนธรรมของบันเทิง
ใช่
ของเพลงของหนัง
มันบ่มไงจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราเห็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วล่ะ น
อืม้
อยที่ประเทศไทยจะทำหนังหรือว่าละครที่เชิดชูผู้หญิงจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยที่มีผู้หญิงก็คือฉากตบจูบ ใช่ไหม
ถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายนะคะแต่ละอย่าง
ขนาดนี้ก็ยังต้องอยู่
อันนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนออกมาให้เห็นทางสื่อทั้งภาพยนตร์ทั้งละคร
จำเลยรักแบบนี้ คือ พอมันสะท้อนออกไปแบบนี้มันก็สะท้อนกลับมาที่ตัวคนไง
อืม
คือมันเหมือนกระจกทั้งสองด้านนะคุณนศิริใช่ไหมพอหนังละครตอกย้ำรสนิยมแบบนี้ท่าทีความคิดแบบนี้เข้าไปในสังคมคนในสังคมที่รับสื่อ
อืม อืม
ก็จะรู้สึกแบบนั้น
ก็รู้สึกว่าสิ่ง ที่เราเป็นก็เป็นปกติเหมือนที่ละครเป็น
แล้วยิ่งย้ำเข้าไปอีกอ๋อผู้หญิงต้องอ่อนแอใช่ไหม
เออ
ผู้หญิงต้องน่าสงสาร ต้องน่าเห็นใจ
อืม
ใช่ไหมฮะคือจะมีสักกี่คนที่ดุดันแบบคุณไง
อ้าวขอบใจนะ ดิฉันไม่ได้ดุดันฉันก็ทำงานไป
แต่ผู้หญิงที่ ถูกหว่านล้อมด้วยสื่อที่คุณว่าเนี่ยใช่ไหมถูกคือสื่อทุกอย่างก็จะสะท้อนในมุมแบบเนี้ย
อืม อืม
บุคลิกของผู้หญิงก็จะสะท้อนกลับไปแบบเนี้ยแบบที่สื่อ นั่นมาเพราะฉะนั้นควรจะมีหนังที่เชิดชูผู้หญิงเยอะๆ
คือ
The Lady
เลย Lady กับองซานซูจี กับเรื่องIron Lady เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันใน Mango Bango วันก่อนนี้แล้วก็คุยกันถึงเรื่องผู้หญิงนี่แหละค่ะ
ครับ
บอกจริงๆแล้วลึกๆแล้ว หนังเองก็ไม่ได้ให้ภาพของการที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือการที่มีคุณูปการกับโลกหรือว่าสังคมมากเท่ากับบทบาทการเป็นครอบครัวหรือว่าเรื่องส่วนตัว คุณนึกออกไหมคือตัวเด่นๆบทเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องดี
นี่เรื่องอะไร
ทั้ง
The Lady
Iron Lady แล้วก็ Iron Lady เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับ
ฮะ
Margaret Thatcher
อังกฤษ
ส่วน The Lady เนี่ยแม้ว่าจะอยู่คนละที่กัน Lady เนี่ยคือเกี่ยวกับองซานซูจีแต่ทำไมทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมของผู้หญิงทั้งโลกเนี่ยคล้ายคลึงกันคือหนังเนี่ยพยายามจะแสดงออกมาสื่อออกมาให้เห็นในมุมของความเป็นผู้หญิงกับการเป็นแม่บ้าน กับการเป็นคนที่ต้องอยู่กับครอบครัวมากกว่าบทบาทจริงๆที่เขามีอยู่ในสังคมโลก
แต่อีกด้านหนึ่งทั้งสองคนนี่คือผู้นำการเมือง
ใช่
ผู้นำมวลชนอ่ะ มีสองมุม
ใช่แต่มุมส่วนใหญ่ที่นำเสนอออกมาเนี่ยเป็น มุมของครอบครัวซะมากกว่ามุมของความเป็นผู้หญิงหลังบ้านเป็นผู้หญิงมากกว่าการเป็น
หลังบ้าน
ผู้นำทางการเมือง
ก็ผมเห็น
หรือคนที่มีบทบาท
คุณนุ่นไทยไปพม่ามาเนี่ยเข้าไปที่บ้านพักองซานซูจีไปถ่ายภาพมาดอกไม้เต็มเลยสวนดอกไม้
ค่ะ อืม
แล้วก็องซานซูจีก็มักจะใช้ดอกไม้ทัดคือเสียบผมอ่ะ
อืม
อันนี้คือสะท้อนบางมุมนะฮะของผู้หญิงที่คุณคิดว่าเฮ้ยนี่คือความแข็งแกร่ง
ค่ะ
นี่คือผู้นำในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยบนเวทีไฮปาร์คเนี่ยดุเดือดแต่ว่าพอกลับไปที่บ้าน
อืม
จัดดอกไม้เย็บผ้าองซานซูจีเนี่ยเย็บผ้านะ คือมีมุมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเยอะเลยทำกับข้าว
ก็ถูกนะจริงๆก็ไม่ใช่สิ่งผิด
นี่เหมือนที่คุณรังสีมาบอก
เพียง
มีทั้งสองมุมคือผู้ชายเนี่ยมีมุมเดียวถูกไหมฮะคือมีมุมนอกบ้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเป็นนักปกครอง
กลับไปก็ไม่ต้องทำอะไร
ก็ต้องทำอะไรผู้หญิงเนี่ยต้องสองมุมสองด้าน
นะ นะ
นี่นะฮะ
ก็คอยให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนละกันนะอย่างน้อยเป็นเพศแม่นะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะไม่ได้ให้สิทธิเต็ม 100% แต่ก็อย่าข่มเหงกันนะคะในมุมของ สิทธิสตรีเนี่ยเรียกร้องกันมานานแต่เรียกร้องในที่นี้คือดิฉันว่าอาจจะไม่อยากเห็นความรุนแรงในครอบครัวเราจะเห็นข่าวนะคุณผู้ชมว่ามันมีข่าวเรื่องความรุนแรงมาตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นการตบตีนะคะ
ครับ
ท้องเราไม่รับ
ครับ
นะคะทอดทิ้งให้ผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวก็มีเยอะนะคะหรือว่าจะเป็นการทำไม่ดีต่อเด็กผู้หญิงการข่มขืนบ้างอะไรบ้างแบบนี้เนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกในสังคมไทยเรานะคะ
ครับย้อนกลับไปที่การเคลื่อนไหวของสถานการณ์ผู้หญิงในเมืองไทยนะฮะ เราโฟกัสไปที่กลุ่มแรงงานหญิงนะฮะ ก็มีการออก คำเป็นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล6ข้อนะครับ ให้คุ้มครองสตรีนะฮะโดยประธานกลุ่มบูรณาการแรงงานสตรีนะครับคุณธนพรวิจันทร์ นะก็มีข้อเรียกร้องให้ความช่วยเหลือแรงงานผู้หญิง ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมานะรัฐบาลต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรม นะนอกจากนั้นควรตั้งกองทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพ และกรณีประกันการว่างงาน ให้สิทธิ์นะ ในการที่ผู้หญิงเนี่ยจะหยุดงานมากขึ้น นะฮะ นี่นะเขาบอกว่า ผู้ชายเป็นนักปกครองก็จริงแต่ว่าผู้หญิงนี่คือขับเคลื่อนเป็นผู้ขับเคลื่อน
คอยดูแล้วกันนะคะมีอะไรอีกคุณเสถียร มีเรื่อง
อ๋อพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ไหม ไปญี่ปุ่น
ว่า คุณยิ่งลักษณ์ไปญี่ปุ่นโอ้มีหนังสือพิมพ์ที่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูพาดหัวเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะฮะมุมหนึ่งคือไทยโพสต์
ไทยโพสต์บอกว่า
นะ
ยุ่นมึน ปูขอไปทีคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยไปญี่ปุ่นนะฮะ เมื่อวานตอน 8 โมงนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหารือกับกลุ่มมิตรภาพ สมาชิกรัฐสภาไทยญี่ปุ่น ที่พระราชวัง อาคาสกะนะโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้แสดงความยินดีที่นักการเมืองของสองประเทศมีความใกล้ชิดกันและก็มีการแลกเปลี่ยน การเยือนและแนวคิดทางการเมืองกันอย่างสม่ำเสมอ เชื่อว่าจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และยังสามารถช่วยส่งผลให้เกิดเสถียรภาพในภูมิภาค นะฮะ ก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ก็เปิดโอกาสให้นายยูกิโอะฮาโตยาม่าอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและนายโยชิโตะเซนโกกุรักษาการประธานคณะกรรมการวิจัยนโยบายพรรค DPJ อดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเข้าเยี่ยมคารวะนะครับจากนั้นเวลา 11 นาฬิกานะฮะนายกเข้าเฝ้าเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น ที่พระราชวังอิมพีเรียลเพื่อถวายรายงานความ สถานการณ์ความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ความช่วยเหลือของญี่ปุ่นต่ออุทกภัยครั้งใหญ่มาตรการป้องกันอุทกภัยรวมไปถึงมาตรการฟื้นฟูเยียวยาภาคธุรกิจ จากนั้น 13 นาฬิกานะครับนายกรัฐมนตรีเดินทางโดยเครื่องบินไปยังเมืองเซนไดจังหวัดมิยางิเพื่อเยี่ยมพื้นที่ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหว ติดตามดูมาตรการฟื้นฟูความเสียหาย นี่ภาพในภาพนี้คือไปพบนักการเมืองญี่ปุ่น
อืม
นะไปพบกับฝ่ายนิติบัญญัติของญี่ปุ่นนะแต่ว่าช่วงบ่ายนายกไป
ค่ะ
ที่มิยางินะฮะไปเยี่ยม ผู้ประสบภัยซึ่งมีคนไทยประมาณ100 คนทำงานอยู่ที่นิคอนนะฮะก็จะไปเยี่ยมศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กำลังใจเด็กๆส่วนช่วงค่ำ นายกเป็นประธานเปิดงานไทยไนท์ สร้างความเชื่อมั่นและเชิญชวนนักธุรกิจชั้นนำ ผู้ประกอบการนักธุรกิจท่องเที่ยวรายใหญ่ของญี่ปุ่นให้เข้าไปลงทุนในประเทศไทย
ค่ะ
ในงานนี้นี่แหละเป็นเหตุให้ไทยโพสต์อัมพาตหัวคุณวรรณสิริ
อืม เออ
นะฮะ
แรงนะ
ก็เขาบอกอย่างนี้นะฮะบอกว่า คือไทยโพสต์เนี่ยก็อ้าง นะอ้างข้อเขียนจากหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ได้รายงานเชิงข่าวกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์แสดงปาฐกถา แก่สภาหอการค้าญี่ปุ่น นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า มีการแจกเอกสารสุนทรพจน์ของผู้นำภาษาไทย เป็นภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นล่วงหน้าแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้ใช้เวลากล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาไทย
คือแจกกระดาษที่เป็นเนื้อความที่พูดเนี่ยให้กับ คนที่มาร่วมฟังเป็นชาวญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
แจกให้เป็นกระดาษเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยแต่เวลาไปยืนพูดเนี่ยพูดเป็นภาษาไทยพอพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยคนญี่ปุ่นไม่มีล่ามคนญี่ปุ่นเขาก็ฟังไม่ออกว่าคุณยิ่งลักษณ์พูดถึงตรงไหนพูดอะไรนะคือจะให้ฟังหรือว่าจะให้อ่านหรือจะยังไงงงอยู่ไง
ไม่มีล่าม พอเสร็จแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ไป
ก็ไป
นะ มีรายงานบอกนะฮะบอกว่า Wall Street Journal เขาเขียนนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จบการศึกษาปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ในสหรัฐ อาจเลือกพูดภาษาอังกฤษก็ได้ ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังบางส่วนเข้าใจ
อืม
แต่ ก็เป็นไปได้ว่าเธอไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าฝ่ายต่อต้านของเธอมักจะนำการพูดภาษาอังกฤษไปเปรียบเทียบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกซึ่งเป็นนักเรียนจากอีตันและไปจบที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
ค่ะ
ไม่มั่นใจที่จะใช้ก็เลยพูดภาษาไทยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเขาก็ฟังไม่ออก
อืม
แล้วล่ามก็ไม่มีแต่ว่าเขามีเป็นเหมือนเพรสเป็นเหมือนเอกสาร ว่าข้อความที่พูดเนี่ยเป็นยังไงเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ อืม
นะฮะ
คือคุณยิ่งลักษณ์เองก็อาจจะตั้งใจให้ฟังเสียงเหมือนเป็น sound อะ <laughs> นึกออกว่าเหมือนเราดูหนังอะเหมือนเป็น sound แต่ว่าอ่านคำแปล
แต่เอาเข้าจริงเนี่ย พูดภาษาไทยก็ไม่ผิดคือผมไปคุยกับนักการทูตใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ
ว่าพูดได้
ก็ไม่เป็นไรคือแต่ละประเทศเนี่ยเขามีภาษาของตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จะพูดภาษาตัวเองไม่เป็นไร เขาบอกว่าญี่ปุ่นไปเมืองไทยเนี่ยเขาก็พูดญี่ปุ่นนะแต่สำคัญที่สุดคือต้องมีล่าม
อืม ต้องมีล่าม
ตรงนี้สำคัญมาก ต้องมีคนที่แปลภาษาเพื่อความเข้าใจ นะฮะ แต่ว่างานนี้ยังไงไม่มีล่าม
ไม่มีล่ามคนญี่ปุ่นก็เลยฟังไม่ออก
อ่าน คุณยิ่งลักษณ์ก็อ่านไปแล้วก็คนญี่ปุ่นก็
ค่ะ
อ่านกระดาษไป
ค่ะ
นะฮะ
อืมอ่าละ
คือถ้าอย่างนี้มันอาจจะไม่ได้ feel ของการไม่ได้อารมณ์ของการสื่อสาร ใช่ไหมฮะ
อืม
คืออย่างนี้อ่านเอาก็ได้ไง
คือ
ถูกไหม
ใช่
อ่านเอาก็ได้เพราะฟังไม่ได้อยู่แล้วฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ก็เหมือนเราฟังหนังฝรั่งแล้วเราฟังไม่รู้เรื่องอ่ะฟังหนังอิหร่านอย่างเงี้ยฟังรู้เรื่องไหมล่ะ เอาใช่ไหมไปดูหนังที่มันหรือฟังหนังญี่ปุ่นเองก็แล้วแต่หนังอิหร่านหนังญี่ปุ่นหนังจีนที่เป็นภาษาชัดๆแล้วเราไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ เออ
ใช่ไหมเราก็ต้องอ่านซับไตเติลเอาใช่ไหมที่มันแปลมา
ก็อ่านเอา ก็อาจจะให้อารมณ์แบบนี้ให้อารมณ์เหมือนดูหนังฟังคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะฟังไปก็อ่านซับไตเติลไป
เออ <laughs> ใช่ ใช่
เออ
นะคะอ่ะพักกันก่อนคุณเสถียรเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องอื่นอีกเยอะนะคะมีเรื่องของทางสังคมด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
ครับ